สวัสดีครับ มาวิเคราะห์ราคา cryptocurrency กันต่อนะครับ วันนี้ก็ช่วงหัวค่ำนะ ราคาดีดกันสนั่นหวั่นไหวเลยนะครับ ก็นำทีมโดย Ethereum นะครับ หลังจากที่มีประกาศจากพี่ปูนะ พี่ปูไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ปูแบ็คเฮดนะครับ พี่ปูตินนะครับ ก็ราคาตัว Ethereum ก็พุ่งขึ้นไปเลยนะครับ 8-9%นะ ตอนนี้เป็นช่วงดึกของคืนวันพฤหัสนะครับ ต่อเนื่องเช้าวันศุกร์นะ เรามาลองดูกันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่ก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กันหน่อยได้ไหมครับ นะ กดนะ กดนะครับ ขอบคุณมากครับ กดหรือยังครับ โอเค เยี่ยม <laughs> ก็มาเริ่มจากดูภาพรวมของราคาในตลาดวันนี้นะครับ เขียวทั้งกระดานเลยนะครับ ถ้าเห็นตอนนี้เนี่ยหน้าผมสะท้อนสีเขียวมาจากจอเลยนะมีน้อยมากนะครับที่ลบลงไปนะ ก็นำทีมโดยชิบะนะครับ วันนี้ลบไป 6.26% นะ หลังจากที่พุ่งปรี๊ดไปวันก่อนนะครับ ช่วงนี้ชาวบ้านเขาขึ้นกันนะครับ วันนี้ก็เด่นๆนะครับ Ethereum นะ 3,800 ดอลลาร์นะครับ ดอทก็แรงมาหลายวันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 40.16 ดอลลาร์นะครับ บวกไป 5.8% ทีนี้มาดูกราฟกันสิ ก็ทำคลิปวิเคราะห์ไปแล้วนะ ว่า Bitcoin มีโอกาสจะขึ้นไป test โซนประมาณ 60,000 ถึง 61,000 มีโครงสร้างราคาแบบ A B C นะครับ เพื่อจะขึ้นไปทำ B ใหญ่ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาอาจจะงงนะครับว่า เอ๊ะ B นี่มันคืออะไรนะ เรามาดูตรงนี้นิดนึงนะ เวลาที่ประเมินโครงสร้างของ wave นะครับแบบ 3 4 5 ของ Elliott Wave นะ 3 ย่อลงมา 4 แล้วก็พุ่งขึ้นไปใน wave 5 นะ จาก 3 มา 4 เนี่ยจะมี A B C อยู่ข้างในนะครับ ตรงนี้ก็คือ 3 แล้วก็ตรงจุดปลายตรงนี้นะครับ ซึ่งยังไม่เกิดนะ คือ 4 จาก 3 4 แล้วก็วิ่งไป 5 นะครับ จาก 3 4 เนี่ย ข้างในนี้ก็จะมีอะไรครับ มี A B C ตอนนี้ผมก็ประเมินนะว่ากำลังจะพุ่งจากขา A เนี่ยขึ้นไปทำขา B ในนี้ก็มี A B C ย่อยๆ อยู่ในนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังจะทำ A B C อยู่นะ วิ่งไปหาขา C ซึ่งก็เป็นเป้าหมายนะครับว่า เอ๊ะถ้าเกิดขึ้นมาในช่วงสักประมาณ 50,000 ปลายๆ 60,000 ก็อยากจะเปิด short นะแถวนี้ลองดูนะครับ แต่ถ้าเปิด short แล้วนะครับ มีการทะลุ all time high ใหม่ขึ้นไปนะครับ ตรงนั้นก็ต้อง cut ออกนะ อยู่ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากดูละเอียดละเอียดนะครับ ก็ไปดูในคลิปที่ประเมินราคาตัว Bitcoin ในคลิปที่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะ วันนี้ Ethereum ก็วิ่งดีเหมือนกันนะครับ ประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะ ราคาก็พุ่งขึ้นไปนะ ที่ราคาประมาณสัก 3,800 ดอลลาร์นะ ตอนนี้ก็ยังไม่ลงนะครับ วันนี้ Ethereum แรงมากนะ บวกไปประมาณสัก 8%ก็ประเมินนะครับว่าทรงเดียวกับ Bitcoin นะ แต่ก็จะอยู่ข้างหน้า Bitcoin นิดนึง เพราะว่าขึ้นไปทำขา B แล้วนะครับ แล้วก็ลง 1 ขึ้น 2 นะครับ 3 4 5 นะครับ เหมือนเดิมนะ ประเมินไว้แล้วนะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนของราคาของ Ethereum นะ ทีนี้ตัว Ethereum เนี่ย ตอนนี้ก็ลองตีเส้นกดดูนะครับ เป็นเส้น trend line สีเหลืองนะครับ ก็กดลงมานะ จากยอดเดิมนะครับที่ขึ้นไปเกือบ 4,400 นะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ช่วงก่อนที่ขึ้นไป test ที่ประมาณสัก 4,000 นะ ตอนนี้อยู่ที่ 3,800 นะครับ ก็มีเส้นกดตีลงมา ก็ต้องลุ้นดูนะครับว่า ถ้าเกิดเบรกเส้นกดตัวนี้ขึ้นไปไม่ได้เนี่ยนะก็มีโอกาสนะครับที่ราคาจะถูกกดลงมานะครับเพื่อมาทำขา 3 นี้นะแต่ถ้าเบรกเส้นกดตรงนี้ไปได้เนี่ยก็หนาวๆเหมือนกันนะสำหรับคนที่ไปเปิด short นะครับซึ่งก็คือผมเองด้วยนะ <laughs> ก็การประเมินในส่วนของ technical analysis เนี่ยก็ผิดได้นะเวลาที่ผิดแล้วก็ต้องยอมรับผิดนะครับใครที่มีวิธีการลงทุนแบบมี stop loss นะหลังจากที่เราประเมินแล้วเรารู้นะครับว่าตรงไหนผิดเนี่ยก็ stop loss ออกมา ทีนี้ประเด็นที่สำคัญนะครับก็คือตัววันศุกร์เนี่ยจะมีสัญญา option หมดอายุทุกวันศุกร์นะครับ 15.00 น.นะของวันศุกร์นะครับทีนี้เราลองมาดูกันซิว่าในส่วนของ option ก็จะดูใน exchange ของ Deribit นะครับซึ่ง Deribit เป็น exchange option ที่มี volume เยอะที่สุดนะครับตอนนี้ราคา strike price นะครับที่ 58,000นะมี call option interest อยู่ที่ 900 กับ 2 Bitcoin นะครับมี put option อยู่ที่ 86.6 Bitcoin ทีนี้ในส่วนของสูงที่สุดในราคา strike price นะครับที่เห็นในกราฟนี้นะมีคนมาเปิด open interest ในส่วนของ call option นะครับอยู่ที่ 900 กับ 96.3 Bitcoin มีคนมาเปิด put option อยู่ที่ 0.1 Bitcoin นะตรงนี้เนี่ยก็ strike ไปแล้วนะครับที่ 58,000 ตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตเล็กๆของผมนะครับว่าเวลาที่มี strike price อยู่ที่ตรงไหนเนี่ยเวลาที่ดันไปแล้วจบนะครับราคามักจะไปหยุดอยู่ตรงนั้น ทีนี้มาดูในฝั่งหมีบ้างนะครับก็คือคนที่เปิด put option ไว้นะครับว่าราคามันจะลงไปตรงนั้นนะทีนี้มีราคา strike price อยู่ที่ 55,000นะครับ 52,000 แล้วก็ 50,000 คนที่เปิด put option ไว้นะครับก็จะสามารถปิดสัญญาตัว option เนี่ยได้กำไรนะครับก็มีราคาอยู่ประมาณ 50,000 52,000 ตรงนี้ที่เป็นราคาที่มีนัยสำคัญ ทีนี้เราเห็นตัวราคา strike price พวกนี้แล้วนะครับน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้นะครับไปจนถึง 15.00 น.ของวันศุกร์นะครับ ราคาจะวิ่งกลับลงไป test ที่โซนประมาณสัก 55,000ไหมไอ้ 52,000เนี่ยผมคิดว่าไกลไปหน่อยนะครับถ้าไม่ได้มีข่าวแบบออกมาแบบเละเทะจีนแบนบิตคอยรอบที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว มาดูกันต่อนะครับในส่วนของ Ethereum นะครับก็มีข้อมูลตัว Option เหมือนกันนะใน bybt.com นะน่าสนใจนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดู เราก็จะใส่ตัว expire นะครับเป็นวันที่ 15 เดือน 10 นะครับก็คือวันนี้นะ ลองดูนะครับในส่วนของราคา Strike Price 3,800 นี่เห็นไหมโอ้ยอดสูงใช่นะครับก็คือมีคนมาเปิดตรงนี้เยอะมากนะครับ strike ไปแล้วนะแล้วก็อีกราคาหนึ่งนะครับ 3,900 4,000 เห็นไหมครับว่าเอ๊ะทำไมราคาถึงดันมาแค่ 3,800 และหยุดนะอีกส่วนหนึ่งผมว่ามีสิทธิ์ดันไปถึงเหมือนกันนะครับที่ประมาณสัก 3,900 นะส่วนหมีนะครับหลักๆก็มีอยู่ที่ประมาณสัก 3,700 3,600 3,500 นะถ้าราคาร่วงลงไปตรงนี้หมีก็รอดนะครับแต่ถ้ายังติดอยู่โซนประมาณสัก 3,800 3,900 นะคนที่เปิดราคา Put Option ไว้นะอยู่ที่ 3,600 3,500 3,400 นะโอ้ตรงนี้เล่นก็ไว้ 3,100 นะครับตรงนี้ก็เจ๊งกันละนาวนะสำหรับคนที่ไปเปิด option ราคาที่แถวๆนี้ไว้เพราะว่าราคาผมว่าไอ้ 3,100 เนี่ย ไม่น่ารอดนะ ตรงนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับในส่วนของราคาของสัญญา option นะครับแล้วก็วันหมดอายุของ option นะครับอย่าลืมนะครับทุกวันศุกร์ 15.00 น.นะครับจะมี option หมดอายุกันตรงนี้นะครับในช่วงนี้ราคาก็จะแกว่งไปแกว่งมานะครับก็น่าสนใจแล้วต้องติดตามกันต่อนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ